นำมาตกแต่งสักนิดนึงให้สวยงามตามที่เราชอบ โอเค แล้วก็อันนี้อาจจะตกแต่งด้วยป้ายผ้ากระดุมแล้วแต่เรานะคะ นี่ก็คือเลือกเอา อันนี้อาจจะติด โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาในคอลเลกชันยีนอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำกระเป๋าใส่ iPad mini iPad กัน ขนาดเนี่ยก็คือเราก็วัดตามขนาดที่เราต้องการนะคะ แต่ใบเนี้ยมันจะเป็น iPad ก็คือเราก็ตัดเลยค่ะทีนี้ ตัดในส่วนของกระเป๋าหลังนะคะ iPad mini มันจะประมาณ 15 เซน เราก็เผื่อสัก 2 เซนเป็น 17 เซนนะคะ ช่วงนี้เราตัดตรงนี้เลย ปึ๊บนี่ แล้วข้างล่างนี้ยาวก็จะประมาณ อันนี้มันจะ 22 เซน เราก็เผื่อสักนิดนึงนะคะ เราก็ทำการตัดเลย ก็คือตัดนะ ใช้ในส่วนของอันนี้คือกระเป๋าหลังนะคะ เราก็ตัดไปตามขนาดที่เราต้องการเลย โอเค อันนี้เราจะใช้แค่ในส่วนของตรงนี้นะคะ ตรงด้านนี้ แค่ตรงช่วงนี้พอ ตรงขอบของเขา เราก็จะได้มาเป็นอันนี้ อันนี้เราก็วัด ให้มันได้ขนาดตามที่เราต้องการก็คือ 22 อันนี้ไป 24 เลยเนาะ แล้วก็ อันนี้ กว้างก็คือ 18 เราใช้ 18โอเค ก็วัดให้เท่ากัน เผื่อเย็บสัก 2 เซนนะคะ ทีนี้เราก็ตัด ค่ะ ทีนี้เราก็ ตัดให้ได้ตามที่เราต้องการ โอเค 2 ด้านเนาะ อันนี้คือด้านนี้ ทีนี้เราก็ ในส่วนของด้านหลังเราก็ใช้ผ้าอีกชิ้นหนึ่งก็คือชิ้นนี้ที่เราตัดก็คือในส่วนของขานะคะ เราก็ตัดออกมาแล้วเราก็วัดให้เท่ากัน ทีนี้หลังจากที่เราตัดทั้งสองชิ้นเสร็จแล้วเราก็ตัดผ้าซับในนี่นะคะสองชิ้นก็คือรีดผ้ากาวไว้ให้เรียบร้อยเพื่อเวลาที่เราซับในแล้วมันจะได้ไม่ยับนะคะสองชิ้นหน้าและหลังเหมือนกัน นี่นะคะสองชิ้น นี่คือชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังเสร็จแล้วเราก็นำสองชิ้นนี้มาประกบกันก็คือนี้ประกบกับอันนี้แล้วก็เย็บ ด้านบนนี้ให้รอบนะคะทำเหมือนกันทั้งสองชิ้นเลยเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับ ก็จะเป็นลักษณะนี้อันนี้เราก็พลิกกลับ ทำเหมือนกันเห็นไหมคะสองชิ้น ก็รีดตรงนี้ให้เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็นำตัวนี้ที่มันจะเป็นตัวติดด้านข้างเอามาตกแต่งเราก็ เอาใส่ลงไปที่ตรงนี้ด้านนี้นะคะแล้วก็ นำอันนี้ ด้านหน้าด้านถูกกับด้านถูกประกบกันอย่างนี้ โอเค แล้วเราก็เย็บ3ด้านให้รอบตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ โอเคทีนี้หลังจากที่เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมคะอันนี้คือเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พลิกกลับอันนี้ก็เย็บซิกแซกกันลุ่ยให้เรียบร้อยนะคะตัดมุมทั้งสองข้างนี้ โอเคแล้วเราก็พลิกกลับ iPad นี่มันจะง่ายมากค่ะไม่ยุ่งยากแล้วก็มันไม่ซับซ้อนมากแล้วก็คือตัด2ชิ้นเสร็จก็ประกบอย่างนี้แล้วก็กลับ โอเค แล้วก็จับก้นให้ดี ค่ะเห็นไหมคะ เสร็จอย่างสวยงามเห็นไหมคะทีนี้ก็ เป็นซองสำหรับใส่ iPad ตรงนี้เราก็นำมาตกแต่งสักนิดนึงให้สวยงามตามที่เราชอบ โอเคแล้วก็อันนี้อาจจะตกแต่งด้วยป้ายผ้ากระดุมแล้วแต่เรานะคะอันนี้ก็คือเลือกเอาอันนี้อาจจะติดสักนิดนึงใส่เอาไว้สำหรับเกี่ยวหูเวลาที่เราถือไปไหนมาไหนโอเคค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกระเป๋าใส่ iPad เรานี่อันนี้เราสามารถที่จะใส่ มือถือได้ด้วยเห็นไหมคะนี่เราก็ตกแต่งสักนิดนึงเผื่อจะได้เป็นหูหิ้ว โอเคค่ะเรียบร้อยสวยงามไปเจอกันคลิปหน้านะคะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย